ตรงที่ แมลงตรงอีกาเจาะนะคะอุ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยแตกแล้วน่ะกรอบมากๆเลยค่ะ เรากระทะกรอบวิสรุยนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้สีแดง บ้างนะคะนี่ น้อยๆว่าจะแดงไหมคะลูกนี้นี่ค่ะ แดงนะคะตัวน้อยๆก็แดงเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราจะชิมก็จะเหมือนลูกแตงไทยมากเลยค่ะสีเขียวๆอันนี้ค่ะสีเหลืองๆก็จะเหมือนลูกแตงไทยนะ อันนี้ค่ะลูกแตงโมเราเก็บมาแล้วนะคะเนื่องจากว่าฝนตก อายุประมาณ55วันละค่ะเพราะว่าเราเก็บแล้วนะคะเพราะว่ามันจะเน่าค่ะแตงโมจะเน่าเราเลยต้องรีบเก็บมาก่อนนะคะก็เลยเก็บมาทยอยไว้ที่บ้านก่อนนะคะก็จะเป็นลูกสีเหลืองๆนะคะ นี่ค่ะเราก็ทยอย เก็บมาไว้นะคะนี่เห็นไหมคะก็จะเป็นดินนะคะเปื้อนตอนเก็บตอนฝนนะคะมันก็จะเลยมีดินอยู่ นะคะก็จะลูกแตงโม เปื้อนดินนะคะเราทยอยเอามาไว้ที่บ้านนะคะ อันนี้ เราเก็บไว้ขายนะคะ เก็บมาไว้นะคะเพื่อไม่ให้ แมลงนั่นแหละค่ะแมลงนี่แหละค่ะเจาะในช่วง หน้าฝนนะคะเราก็ทยอย เก็บมาไว้นะคะส่วนแตงโมจินตหราก็จะเป็นของเพื่อนน้องนะคะเป็นคนเก็บไปแล้วของน้องจะปลูกอยู่พันธุ์ หนูไม่รู้จักพันธุ์นะคะแต่ว่ามันจะเป็นพันธุ์ยาวๆเหมือนแตงไทยนะคะแต่เป็นสีเขียวนะคะแล้วก็เป็น พันธุ์สีเหลืองๆนะคะ เราเก็บมาไว้ที่บ้านนะคะ ปลอดภัยจากอีกาแล้วนะคะ นี่ค่ะ สายน้ำผึ้ง ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะอันนี้สีเหลือง ตัวนี้ก็จะโดนอีกาเจาะเล็กๆนะคะอันนี้เขาก็จะเก็บแล้วเราก็มาทันเขาเก็บอันไหนเน่าก็โยนทิ้งนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเก็บไปบางส่วนก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
ได้นี่แหละค่ะ เก็บเสร็จแล้วเรามาทันค่ะมาทันคนเก็บ <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาชมที่สวนเลย นี่ค่ะ ตัวน้อยๆนี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะนี่เก็บแตงโมเสร็จแล้ว ส่วนพวกตัวนี้จะเก็บเรื่อยๆใช่ไหมจ๊ะ เก็บตามเรื่อยๆค่ะนี้เราจะเก็บไป บางส่วน แล้วก็เก็บตามไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะหมดรุ่น ค่ะอันนี้ก็จะเป็นปลูกแตงโมในช่วงฤดูฝนนะคะปัญหาเราก็จะเจออีกาเจาะกับแมลงเจาะด้วยนะคะในช่วงหน้าฝนนะคะแต่เราก็ทยอยเก็บนะคะอันนี้นี่ค่ะ เราเจอ อันนี้จะเน่านี่ ค่ะ นี่ค่ะ อาจจะ ไปค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ปะรด
วันนี้เราก็เลยพามาชมสวนแตงโมนะคะที่เริ่มเก็บแล้วนะคะเจ้าของ กลับแล้วนะคะส่วนเราจะพาชมสวนแตงโมนะคะมันก็จะเจอลูกเน่าๆแบบนี้ด้วยเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเจออีกามาเจาะนะคะ นี่ก็จะเป็นพันธุ์สายน้ำผึ้ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นสายน้ำผึ้งนะคะเดี๋ยวถ้าเก็บหมดแล้ว เราจะให้วัวกินหญ้าต่อเลยนะคะอย่างอร่อยเลย นะคะเราก็เลยพา มาชมนะคะว่า ปัญหาในช่วงหน้าฝนนี่ค่ะนี่ก็โดนอีกาเจาะไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เราพามาชมส่วนทางฝั่งของน้องค่ะ น่าจะเริ่มเก็บหมดแล้วนะคะแต่ว่าทางเนี้ย ปลูกผลได้ดกมากเลยค่ะฝั่งทางนี้ค่ะแต่ว่าจะเจอ เน่าเยอะไปหน่อยค่ะจะเสียดายมากๆเลยค่ะอันนี้ เนี่ยค่ะ นี่อันนี้ก็เน่าเห็นไหมคะเราพามาดูนะคะอันนี้ก็จะเน่า นะคะอันนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะคะ สมมติว่าถ้าเราเก็บไว้นานนะคะภาษาเขมรเขาเรียกว่าอะไรนะคะกระนำอะค่ะมันจะเจาะตามข้างล่างอีกนะคะแมลงมาเจาะแตงโมต่อนะคะเห็นไหมคะเราก็จะเจอ แบบ แตงโมเน่าเยอะมากเลยอะค่ะนี่เราเก็บไม่ทันเนาะนี่ค่ะบางทีแตงโมก็จะแตกเองด้วยนะคะเพราะว่าเปลือกบาง นะคะเราก็เลยพามาดูกันเลยนะคะนี่สีเหลือง นะคะ นี่ค่ะ หอมด้วยนะคะ นี่ จ้ะอันนี้ก็จะแตก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แตก เสียดายมากๆเลยค่ะดู เยอะ เยอะมากเลยค่ะแต่ว่าจะเป็น ยัง มีลูกเน่าเยอะมากเลยค่ะ เราก็เลย เก็บเอาอันที่ขายได้ไปก่อนนะคะ แต่ก็จะทยอยมาเก็บไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ เขาบอกว่าตกตั้งแต่3สิงหาถึง9สิงหาเลย แล้วก็ตกหนักตกแรงมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่3สิงหานี่ตกแรง มากๆเลย นะคะ ส่วนตัวนี้ทางฝั่งสีเหลืองเก็บไปเกือบหมดแล้วแหละค่ะ แต่ว่าก็จะมีเน่าด้วยนะคะ เน่าเหมือนกันเน่าเหมือนกัน นะคะ วันนี้ไม่ได้เอามีดมา ผ่าดู นะคะ ไม่ได้เอามีดมาผ่า นี่ค่ะ เพราะฝั่งนี้ไม่ค่อยมีแตงโมนะคะ เราหว่านเมล็ดน้อยเกินไปนะคะ ทางนี้ก็เก็บไปหมดแล้วแหละ นะคะ พามาดูหญ้านะคะ ฝั่งนี้เก็บไปหมดแล้ว นะคะ นี่ ค่ะ ส่วนใหญ่จะเหลือฝั่งทางสายน้ำผึ้งอะค่ะที่เริ่มเก็บนะคะ ยังเก็บไม่หมดนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเก็บไปหมดแล้วนะคะ ก็จะอยู่ฝั่ง ทางนี้กันเยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็เดินกลับบ้านกันนะคะ นี่ ทางนี้จะเหลือเยอะมาก แต่ว่าเดี๋ยวจะทยอยเก็บนะคะ อีกาก็ยังมาอยู่ อันนี้เราเจอนกเจาะนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราขอเก็บนะคะ ขอเจ้าของเก็บไปเลยนะคะ เพื่อไปดูนะคะ หวานแหละ แต่เราจะเอาไอ้ตัวอย่างที่นกเจาะไปแล้วนะคะ เราขอเก็บตัวนี้ไปนะคะ นี่สายน้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปผ่าดูนะคะ ตรงนี้ก็โดนเจาะนะคะ ตัวน้อยๆเราก็โดน อีกานะคะ เจาะ ไปแล้วนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราไปเอามีดที่บ้านมานะคะ ไม่ได้พกมีดมาด้วย จะผ่าทดลองดูนะคะ ตัวนี้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจาะที่บ้านกัน นี่ค่ะ เราเอามาแล้ว เดี๋ยวเราจะผ่าตรงที่ แมลงตรงอีกาเจาะนะคะ อุ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย แตกแล้วน่ะ กรอบมากๆเลยค่ะ เรากระทะกรอบวิสรุยนะจ๊ะ นี่ค่ะ เราก็เลย นี่เราผ่าดูแล้วนะคะ เราจะชิมเลย โอ้โห น้ำเยอะมากนะคะ นี่ค่ะ แอบชิมโห เยอะมาก เราจะแอบชิมนะคะ หวาน น้ำเยอะมาก นี่ เชิญกินค่ะ นะคะ เราก็เลยทดสอบนะคะ ผลที่แมลงกิน ผลที่อีกากินนะคะ ก็หวาน นี่เดี๋ยวเราจะทดสอบผ่าตัวนี้ดูนะคะ อันนี้ของน้อง อันนี้ผลเราเก็บมาไว้แล้วอะค่ะ นี่ อันนี้สีแดง นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีแดงของน้อง ผ่าแบบไหนก็ได้ เอาที่จะผ่าแบบนี้ก็ได้นะคะเรากินตรงกลางเลยค่ะ นี่ เราชอบกินตรงกลาง ลัดคิวเลยนะคะ นี่ของน้อง สีแดงก็หวานค่ะ สีแดง อันนี้เราทำชิมทั้งสีแดงสีเหลืองเลยค่ะ อร่อยแตกต่างกัน แต่ว่าไอ้สีเหลืองตัวนี้น่ะ เดี๋ยวผ่าสีเหลืองเหมือนกัน จะบอกว่ามันเน่าค่ะ ที่บอกว่าเราไว้นานนะคะ ที่เขาบอกว่ากระนำนั่นแหละค่ะ กระนำมันจะเจาะเห็นไหมคะ เราก็เลยเอาออกมาไม่ได้ขายนะคะ อันนี้จะเอาไปให้วัวกินเหมือนกัน แต่อย่าว่าฝั่งนี้น่ะ มันยังผ่าได้นะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะลองผ่าให้ดูเลยนะคะ เป็นสีเหลือง แต่ข้างในจะเป็นสีแดงนะคะ ข้างใน เราก็จะทดสอบแตงโมไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่กิน เดี๋ยวเรากินใหม่ เดี๋ยวเราจะลองผ่าสีเหลืองนะคะ อันที่บอกว่ามันเน่านิดนึงนะคะ แต่ว่าฝั่งนี้ยังไม่เน่า เดี๋ยวก็จะผ่า ถ้ากินไม่ได้ก็ให้วัวเลยนะคะโอ้นี่ค่ะ ว้าว อันนี้สีเหลือง เอ้ย เปลือกสีเหลือง นี่เราจะผ่ามาดูเนื้อข้างใน ตรงนี้จะช้ำนะคะ นี่อันเนี้ย ฝั่งนี้นะคะ มันจะช้ำกินไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเหยาจะดมนะคะ นี่ค่ะ มันก็คือกินไม่ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันเจาะแล้ว นี่ค่ะ นี่ อันนี้ไม่กินนะคะเดี๋ยวจะเอาสีเหลืองมา ลองให้ดู นี่ค่ะเมื่อกี้อันสีเหลืองตะกี้กินไม่ได้นะคะเราจะ ผ่าสีเหลืองตัวนี้ดูบ้างตัวนี้สีเหลืองผลนี้ดูบ้างนะคะนี่น้อยๆว่าจะแดงไหมคะลูกนี้นี่ค่ะ แดงนะคะตัวน้อยๆก็แดงเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราจะชิม เจ้าตัวน้อยเมื่อกี้เราปอกใหม่ เราจะปอกแบบนี้โอ้โหกรอบ เปลือกอะค่ะกรอบมากนะคะ เราจะชิมสีเหลืองอีกรอบหนึ่งนะคะตอนนั้นเราเคยพาชิมตอนอายุ44วันอันนี้ประมาณ55-56วันนะคะ หวานค่ะนี่สีเหมือนเราก็ชิมว่าหวานทั้ง3ชนิดเลยค่ะอันนี้เปลือกสีเขียวสีแดงอันนี้ก็สายน้ำผึ้งอันนี้เปลือกสีเหลืองข้างในสีแดง ความหวานเหมือนกันเลยค่ะ เราก็ชิมแล้ว